ในลำไส้ของเรานะครับมีจุลินทรีย์มากมาย จุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยอาจเป็นเชื้อแบคทีเรีย ราหรือไวรัส รหัสพันธุกรรมของมันหรือ DNA เนี่ยมากกว่ามนุษย์เราเนี่ยถึง 150 เท่า ถ้าจุลินทรีย์เหล่านี้ไม่แข็งแรง ปริมาณไม่มากพอ ไม่หลากหลาย คุณภาพของมันไม่ดี ภูมิคุ้มกันของเราก็จะบกพร่อง ตั้งแต่ติดเชื้อง่าย รวมไปถึงภูมิแพ้ต่างๆ เช่น โรคหอบหืด ระบบสมองก็จะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้า โรคเครียด รวมทั้งโรคอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน หรือออทิซึม อีกระบบหนึ่งที่สำคัญก็คือระบบเมตาบอลิซึมหรือระบบต่อมไร้ท่อในร่างกาย จุลินทรีย์เหล่านี้จะช่วยควบคุมระดับความหิวของเราให้พอเหมาะ ไม่รับประทานมากเกินไป น้ำหนักไม่เพิ่มมากเกินไป น้ำตาลไม่สูงมากเกินไป เพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้นี้ ผมเชื่อว่าการรักษาของแพทย์เนี่ยจะมีการใช้วิธีการปรับหรือเพิ่มจุลินทรีย์เหล่านี้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เพื่อโรคต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมด จะได้รักษาได้ดีขึ้น
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เลยจำเป็นค่ะที่เราจะต้องดูแลจุลินทรีย์ในร่างกายของเราให้สมดุลค่ะซึ่งจริงๆแล้วค่ะคนเราแต่ละคนนะคะมีทั้งความแตกต่างทางด้านพันธุกรรมความแตกต่างทางด้านพฤติกรรมค่ะตั้งแต่การรับจุลินทรีย์จากคุณแม่ตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์และตอนคลอดนะคะการกินอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มแตกต่างกันออกไปค่ะทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายของคนเรานะคะไม่สมดุลไม่เหมือนกันค่ะจุลินทรีย์ตัวดีของเรามีน้อยเกินไปแล้วจุลินทรีย์ตัวร้ายนะคะมีมากเกินไปการตรวจจุลินทรีย์ในร่างกายนะคะก็จะทำให้เรารู้ค่ะว่าจริงๆแล้วจุลินทรีย์ประเภทไหนที่เราขาดจุลินทรีย์ประเภทไหนที่ยังเกินอยู่โดยเฉพาะจุลินทรีย์ตัวร้ายนะคะเพราะถ้าเกิดว่ารับประทานโปรไบโอติกโดยที่ยังไม่ได้ตรวจนะคะอาจจะได้เจ้าตัวโปรไบโอติกที่ไม่ตรงกับความไม่สมดุลในร่างกายของท่านเองค่ะ เมื่อเรารับประทานโปรไบโอติกนะคะในสัดส่วนแล้วก็สายพันธุ์ที่เหมาะสมกับความไม่สมดุลในร่างกายของเรานะคะก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะลดโอกาสในการที่จะเป็นโรคต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลค่ะก็อยากจะสรุปนะคะว่าจริงๆแล้ว DNA ของคนนะคะแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่จุลินทรีย์ในร่างกายเปลี่ยนแปลงได้แล้วทำให้สุขภาพเราดีขึ้นค่ะ